สวัสดีครับ เฮียพอเดี๋ยว channel กูโดนปิดอีก
เดี๋ยว channel แดงเดี๋ยว
เดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดง
เดี๋ยวแนวแดง
เดี๋ยวแนวแดงสวัสดีครับเจอกันเมื่อนี้ส่วนรายการ MunGamer มันไฟไปถึง
เอาอีก
channel มันสนุกมันยังคุณกับผม Kongyay และบีมซ่า อัลฟาเบตนะครับ ต้องบอกก่อนเนี่ยผม Kongyay คาตานะแล้วก็บีมซ่าอัลฟาเบตนะครับผมตามที่สัญญาแล้ว
alphabet แบบ
เอาฮะ
alphabet
อัลฟาเบส
ด้วย เออต้องมี accent base ด้วย
เบส
แส
ตามใจมึงเถอะ
เออ
นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft แล้วก็ตามที่สัญญาไว้นะครับนี่คือ Minecraft เวอร์ชันดูตรงไหนวะ กด
1.7.4 ของแท้
1.7.4 โคงแท้ไอ้กูบอกมึงแล้วว่าวันหนึ่งกูจะต้องได้เล่นเว้ยว้าว
ได้เล่นอยู่แล้วหมายถึงเล่นของแท้
ใช่ไงบอกว่าเอ้ยพี่แม่งเล่นของเถื่อนเห็นไหมแม่งแนวแดงโดนปิดไปเลยเนี่ยโดนปักธงอ่ะ
เออเห็นไหม
วันๆแม่งเล่นแต่ของเถื่อนไอ้ปักสแปมเลยแนวกูโดนปิดเนี่ยอะไรเนี่ย
ปักสแปมปัก
ปักธงสแปมป่ะ นั่นแหละแน่นอนครับเราสนองจิตใจคุณในการใช้ของแท้ แม่งเลยนะครับผมจ่ายแพงๆเนี่ย800ก็800อะไรใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่เบต้าด้วยอันนี้ซื้อของตัวเต็มมาแล้วนี่ซื้อตัวเต็มไหมเนี่ยเล่นตั้งแต่เบต้าจะซื้ออุ้ยแต่ซื้อตัวเต็มมาด้วย
โอ้ยสัตว์ เต็มเต็ม มึงจะพูดอะไรก็เริ่ม
ปิด โอเคไม่ใช่เวลาบ่นมากครับนี่คือ Map Adventure นะครับซึ่งเป็นคลิปแรกของ Channel นะครับก็เป็นซีรีส์สั้นๆนะครับผม
EP 3
หมายถึงคลิป Minecraft คลิปแรกนะครับก็เราเติบโตมาด้วย Minecraft นะครับคลิปแรกที่ทำให้ผมดังคือ Minecraft ฉะนั้นผมขอถ่ายเกมแรกที่หลังจาก Channel เนี้ยขอให้เป็นเกม Minecraft แล้วกันนะครับผมซึ่งแบบนี้เป็นแบบ Adventure ชื่อว่า The Academy หรือว่าโรงเรียนนั่นเองนะครับผมสร้างโดยอุ้ย
Academy
กูเกลียดฟังก์ชันตีกันเองเนี่ย สร้างโดยคูลาเทคเอ้ยคูลาเหล็ก131นะครับผม131นี่คุณคิดว่ามันจะเป็นเลขอะไรฮะคือ203โอเคมันมาจากห้องมึงไงไอ้
อ่า
131นี่คืออะไรครับ
ก็คืออาจจะเป็น ก็จะไปรู้กับมันไหม
<laughs> ไม่ใช่เราแล้วก็ จะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า Wonder Sput สปุตสปุตสปุตนิกก็เป็น Wonder สปุตสปัตอะไรก็ช่าง
สปุต
ไอ้ขนาดยาในชื่อสปุตนิกเลยกูว่ามันก็สปุตอะไร Wonder สปุต
เออสปุตสปุต
สปุตช่างมันเลยครับ
นั่นมันมีตัวเคไง
<laughs> นะผมซึ่งเดี๋ยวเขาให้ของเรามาก็คือคุณมีมาไปยังเนี่ย
ไปแล้ว
อ๋อนี่คือ rule book คือกฎนะครับหนังสือกฎ
คือมึงเอาไปหมดเลยใช่ไหม
story book แล้วก็
เดี๋ยวไว้กูด้วยอันนี้
stick ก็ให้ training bow training sword นะครับก็ ดาบฝึกหัดธนูฝึกหัดแล้วก็ training arrow ไม่ผมเอาไป32ดอกแล้วกันนะแล้วจะเหลือไปทำไมเราเอามาหมดเลยแล้วกัน ต่อมา
อ๋อ โอเค
กฎหลักก็คือ
โอเคไม่เป็นไร กฎหลักก็คือการกดเข้าไปครับ
กฎหลักก็คือตรึงใครตรึงมาฮะขอปิด Facebook นะครับผม
การกดก็คือการที่เราดันเข้าไปนะครับดันลึกเข้าไป
นะครับ ใช่ครับผมและการผลักก็คือการผลักมึงลงเหวไอ้ซ่าน
นี่คือการผลักนะครับ
มึงก็สุดยอดจริงๆเลยนะฮะก็ กฎหลัก <laughs> ก็คือ1โหมด Adventure เท่านั้นอ้าว โหมด Adventure มัน game mode 3ไม่ใช่เหรอ
เลอ
<laughs> game mode 2นี่ Adventure ครับก็คือทำลายบล็อกไม่ได้นะครับ
อ่าโอเคครับ
คุณเคยเล่น game mode 2ไหมเนี่ยผมก็ไม่เคย
ไม่เคย ในชีวิต
ของแท้ของแท้
นี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรกโอ้โห
แน่ของแท้โอ้โห ของแท้ก็เงี้ยแล้ว ได้ข่าวมึงใช้ของเถื่อนมาเป็น10วัน20คลิปแล้ว
เออ
ก็100คลิป โหมด Adventure เท่านั้นนะครับเนื่องจากจะทำลายของไม่ได้นั่นเองนะครับผมอุ้ยไอ้สัตว์แต่มันก็ตีกันได้อยู่
ครับผม อ๋อโอเค
ข้อ2ห้ามกินชีสนะครับผม
อ๋อครับผมเพราะว่าชีสมันเน่าแล้วทุย
แล้วก็ข้อ 3 ใช่ครับทุยห้ามโกงนะครับแล้วข้อ3เล่นในโหมด Easy ครับเอาไอ้ชิบหาย Difficulty เอ้ยมันสะกดไงอ๋อสะกด Difficulty 1เรียบร้อย
โอ้ก็ของแท้โอ้โห
ของแถว <laughs> เดี๋ยว ก็อู้ กูสะดุ้งไอ้สัส แล้วคือ
หัวปักธนูปัก
ธนูมึงไม่ได้คืนได้ไงเดี๋ยวผมขออ่าน
เดี๋ยวเพิ่งนี่เมนเครดิตก่อน
ฟลูบุ๊กก่อน กฎหมายเว้อ ขออ่านนี่ก่อนเวลยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Academy Minecraft Adventure นี่คือกฎทุกอย่างเครดิตแล้วก็อะไรประมาณนี้โปรดหน้าต่อไปก่อนเล่นอ่านกฎหมายอ่านกฎ <laughs> หมายเฉย
อ่านกฎหมาย
ไอ้เกินไป อ่านกฎอ่านเครดิตอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ Subscribe Wonder Spot สปุตไม่ อ่านชื่อมึงไม่ออกกูก็ไม่ซับพูดเล่นพูดเล่น ระหว่างเล่นห้ามใช้ command แล้วก็ Adventure Mode Only แล้วก็ห้ามกินชีสนะครับผมเขาจะหาว่ากูโง่บอกว่าห้ามกินชีส
ใช่
ผมว่าคงแปลออกกันอยู่นะ แล้วก็
เออ
อะไรอะระหว่างเล่นให้ตามเนื้อเรื่องแล้วก็ห้ามออกไปจากพื้นที่ map แต่รู้สึกว่าตอนกูเกิดมึงเอากูออก map เลยนะไอ้สัส
ใช่
นี่กว่าผมจะหาจุดเกิดได้ นะแบบนี้โดยทำโดยไม่ใช่ครูลาแลกมันอ่านว่าครูอเล็กป่ะ ครูอเล็ก131แล้วก็ชีฟโทฟูแมนนะครับมนุษย์เต้าหู้เมื่อกี้เสียงฝนนะ
อ๋อ เชฟทำเต้าหู้
เชฟทำเต้าหู้นะครับแล้วก็ชูการ์พีทนะครับ สันติน้ำตาลนะไมตี้2,000เมาส์นะครับผมเจ้าหนูจอมพลัง 2,000 ตัวนะครับ โจอีวอส12 12น่าจะเป็นอายุเขาตอนสมัครนะแล้วก็ Minecraft Guy 765 ก็คือคนเล่น Minecraft คนเล่น765แล้ว
โอ้โคตรเก่าอ่ะ
แล้วก็คอกี้12345ก็คือชื่อหมาของเขาแล้วก็นับเลขนะครับ แม็กดิซี่ก็คือแม็กเมานะครับแล้วก็วันคิตตี้แคท123แล้วก็คือเลขแมว1ตัวแล้วก็นับ1 2 3 ใช่
แมวน่ารักหนึ่งตัว หนึ่งแล้วก็เลขนับเลขหนึ่งสองสาม
ก็ นะครับก็ <coughs> อ่านในเรื่องนะครับคุณคือผู้ที่มีพรคุณคือผู้อะไรผู้เยาว์ที่มีพรสวรรค์ เป็นเด็ก gifted เหมือนไม่เหมือนคนอะไรอะไม่เหมือนคนอื่นๆแต่ว่า
คุณว่ะ
คนในโรงเรียนนี้เนี่ย ไม่ได้กระทำกับคุณเหมือนคุณเป็นคนพิเศษเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เขารังแกคุณ
อะไร เออ
ตอนนี้ชีวิตของคุณชิบหายแล้วคุณเศร้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนี่คือ หนทางที่คุณสามารถกลับมาเป็นเด็กเก่งเหมือนเดิมได้นี่คือโรงเรียนสำหรับเด็ก gifted The Academy ทาง หลายไมล์จากบ้านคุณเป็นโรงเรียน boarding นี่คืออะไรแปลตรงๆว่ากว้างเนี่ย boarding น่าจะเป็นศัพท์ของเขาเนี่ยเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างครับ
โรงเรียน โรงเรียนที่เจ๋ง
คุณ <coughs>
ประมาณนั้น
มัน คุณสามารถดูอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้
เพื่อ ดูอะไรก็ได้ <laughs> แปลเป็นปแลดสัตว์
ดูอะไรก็ได้คือมึงมองอะไรก็ได้
คุณสามารถ คุณต้องทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้ที่นั่งในโรงเรียนนี้ ดังนั้นคุณก็ไปตามฝันของคุณซะแต่ว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะเป็นนักเรียนอ่ะคุณต้องผ่านการสัมภาษณ์การสอบสัมภาษณ์ก่อน
อ๋อไอที่ขึ้นลงขึ้นลง enter แตง
อันนั้นมันออดิชั่น
อ๋อ
<laughs> เกมออดิชั่นโอเคนะครับผมอัน main credit นะผมก็ช่างมัน
อันนี้ main credit เขาบอกว่าขอบคุณนะฮะนี่ main credit คือยูทูบเบอร์ที่กำลังเล่นเกมนี้ทุกคนเลยแบบนี้ทุกคนเลย
นี่เราคือยูทูบเบอร์นะผมหน้าใหม่ด้วยแหละแม่ง sub แม่ง400เองเนี่ย
แล้วก็
23,000เลย 400ขอบคุณตัวเอง
มีการขอบคุณตัวเองด้วยฮะ เป็น คน modest
ที่สร้างขึ้นมานะครับผมเป็นคนที่ มันประชดตัวเองครับมัน
วัด
modest แปลว่าไม่ค่อยหลงตัวเองนี่ครับแต่แม่งให้เครดิตตัวเองไปเรียบร้อยนะครับ
เออ
ช่างแม่งเราไม่ได้มาแปลอังกฤษให้คนดูกันวันนี้นะครับเราจะเริ่มเลยคุณบีม ให้ผมสอบสัมภาษณ์คือเราไปสอบสัมภาษณ์พร้อมกันเลยเงี้ย
ใช่อุ้ย
อู้โทษคือมันสะดุ้งนี่ โอเคนี่อันนี้คือการสอบสัมภาษณ์พร้อมกันนะครับโอเคกดเข้าไปนะครับ
ครับผม กดดิ
บีบ เอ้ยมัน อ๋อมันบอกมีวิดีโอคนต่อไปนาย
คนต่อไป
ทำเป็นไม่รู้จักกันก่อนครับนั่ง คนต่อไป
เขาให้ไปออดิชั่นไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเฮ้ยทำเนื้อเรื่องหน่อยโอ้ โอเค
คนต่อไป คู่ต่อไปสิเออ
นายป่ะ นายป่ะนายป่ะ
นายปะนายปะ
นาย
ก็ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
เอาละไป
ไป ไปกันเถอะ
โอ้ห้องออดิชั่นเราต้องเต้นมาเนี่ยเย่เย่
เอ้ยซื้อสปาก่อน ก่อนสปาก่อนเพื่อน
potion ประจำสัปดาห์ Strength
มีด้วยเหรอ
Audition ปะ
ไปกันเถอะ
อ๋อโอเค
เอาล่ะนายพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
เอ้ยเดี๋ยวอ๋อ ผมลืมก็ต้องกด F1 ดูโอเคถ้าพร้อมไปกันเลยผมเปิดแล้วนะ เริ่มต้นการสัมภาษณ์ โชคดี
ใครวะ
จับธนูไว้ ไอ้เหี้ยไม่โดน หรือว่าโดนแล้วอ่ะ
เขาเล็กละเขาเล็กละอ๋อสุ่มไปสัก
คือกูเจ็บไอ้สัตว์
ซื้อสปา
ธนูแม่งที่หัวกูอีกแล้ว
<laughs>
แล้วบนนั้นน่ะ
ไอ้มันขอเล็กแล้วขอเล็กแล้ว
อ๋อธนูไม่มีจำกัดนี่หว่าถึงคุณจะเอามาเยอะเท่าไหน
ที่จริงเกมมันเล่นคนเดียวนะจริง
เฮ้ย ใช่ไงครับ ก็ผม อ๋อเราไม่ได้บอกผู้ชมเนี่ยว่าเกมนี้แบบนี้ที่จริงมาเล่นคนเดียวแต่คุณก็รู้ว่าโอ้เราไม่เล่นไหมครับขอโทษ
โอ้ยโทษโทษโทษเอา
คุณ คือผมงงไงงงว่าใครเป็นใครเนี่ยครับนี่ รีเซิร์ฟก่อนไหม โอเคสวัสดีอีกรอบนะครับผมขอโทษที่ทำให้มีปัญหาชาลีนะครับนั่นมันกันหาป่ะ
กันหา
เขาบอกว่าโอเคตอนนี้เราต้องการดาบแล้วดาบแล้วดาบแล้วฮะ
เอ๊ะ ไม่มีอะไร
โอเคนะทำลาย spawner แม่งไม่ได้เนาะ ที่จริงเขาให้เริ่มมาเขาให้ EXP มา30นะครับ
เหรอ
เอางี้ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาใช้ EXP ตอนไหนถ้าสมมติมันต้องการใช้ EXP จริงแล้วค่อยเฮ้ยบิมเด็กเด็กเด็ก you bitch you motherfucker you are fucking อ่ะ
เอ้า
อ๋อมันเป็น main game mode main game mode มันเป็นนั่นนะโอ้ย
อ๋อผมต้องปรับใช่ไหม
ไม่ผมต้องปรับผมต้องใช่ game mode 3
เกมสองครับสอง
game mode 2อ่ะ
สามเนี่ยมันมุมมองไอ้ มุมมองสัตว์
โอ้ย
โอ้ยหลัง
you bitch motherfucker
ไปเลยนายไปเลย
โอเค อะไรอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณฉลาดหรือเปล่า อะไรอะ
ตาม มา
set spawn ก่อน จะต้องการคำใบ้อยู่แล้วไม่งั้นจะรู้ได้ไง อะไร
ฮะเอมมาโนสวราดาบแน่เลย เอ้าไม่ใช่ไม่เหมือนจะมีนะ
ไม่ใช่ว่ะ หรือว่ามันคำย้อนกลับ
เออว่ะ อ่า
Arrows don't harm me ก็คือธนูไม่สามารถทำร้ายฉันได้ตัวอะไรครับ
อ่า
ตัวอะไรธนูไม่สามารถทำร้ายฉันได้
เนื้อดิ เนื้อมันไม่สามารถตีได้เอ๊ะมันก็มีกระดูกโดด
เอ้ยลูกธนูไม่สามารถทำก็ต้องเป็นธนูป่ะ
เออ
ลูกธนูไม่สามารถทำลายฉันได้
เออลองดู
สัตว์ผิดเอา แล้วเราไปต่อไงอะ
ยิงใหม่
เฮ้ยคุณยิงเลยครับ
correct นี่เป็นไงล่ะ
อะไรทำลายไม่ได้วะ Saw arrows don't harm me
Witcher ไม่ใช่มันก็ทำอะไรได้อยู่ดีป่ะ
ธนูเอ้ยกระดูก <laughs> หมุนไข่เล่นแม่งเลยไข่เนี่ยไข่ตัวอะไรครับแมวป่ะ
ไข่ไข่ ไข่แบลส
อ๋อเนื้อมันตายแล้วอ่ะผมว่าลองเนื้อดูเนาะ
อืมลองดูครับ สัตว์
โอเคคราวนี้มันต้องการอะไรจากกูอีกนะ
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นไอตัวดำๆนี่เลยผมว่า
Wither ด้วยนะ หรือว่ามันจะหมายถึง skeleton ที่ยิงธนูด้วย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กำโทษ โทษโทษโทษกำ
<laughs>
มาเลยสัตว์เอามาตัวหนึ่งไอ้เชี่ย เฮ้ หมู
เอาดิ นับเป็นช่วงชีวิต
เอือ
นับ
นับเป็นช่วงชีวิตถุย
อืม
Wither แม่งนะครับ โอเค
เอาไม่เชยใช่ไหม
ใช่เอ้า
โอเค
คุณต้องกดค้างไว้ปะ แล้วมนุษย์ผู้ใดจะไปทัน
ดูคนดู อ่าไม่ได้แดกกูหรอก
กูปักไว้
สัตว์เลย
โอเค
หินก่อนหิน
ต่อมาเซต หิน
วิชฟอลวิอ๋อ
ปึ๊บ อ๋อไม่แค่ข้อใดไม่ใช่ item drop นะครับ
ก็แก้วดิ
ขวด เอ๊ะอันนี้ drop อ่ะ
อันนี้
น้ำตาล drop อ่ะ
น้ำตาลก็ sugar cane
redstone drop เหรอ
อ้าวชิบหายแล้วไง
อ้าว
stick ก็ไม่ drop นะ
เออว่ะ
เฮ้ยจะบอกว่า
มาเล่นคำป่ะฮะ
ถ้าเราตีคนน่ะคนก็ drop นะ drop หมดเลยด้วยซ้ำ
คนไม่ใช่ม็อบนะครับ คนเป็นผู้เล่น
เอ้ยแต่ถ้ามีคนหลายคนก็เป็นม็อบได้นะ
ไอ้นั่นมันคนละม็อบกันแล้ว
<laughs>
ผมว่าเป็นขวดป่ะลองเชื่อคำตอบแรกของเราแล้วกันนะ ผมว่าผิดว่ะโอเค thanks
โอ้
ไอ้พวกนี้มันประดิษฐ์ได้นะอันนี้ก็เอามาจากธรรมชาติ redstone ก็เอามาจากธรรมชาติแต่ stick เนี่ยเราต้องทำเองป่ะ
แต่เราก็ไม้ก็ธรรมชาตินะ
ไม้ก็ธรรมชาติแต่ไม้เราต้องเอามาเหลาเองป่ะแต่ว่า
อืม
sugar นี่คือ เอ้ยว่ะเดี๋ยว sugar เราก็ต้องเอาไอ้ต้นมาบดอีกทีไม่ใช่เลย
ถูก แต่ว่าถ้ามึงทำอย่างที่มึงคิดจริงๆก็คือเราเอามาเหลามาเป็น brick ใช่ไหมเออมันเป็นอะไรวะ เป็นไอ้นั่นอ่ะเออเป็น plank อ่ะเออแล้วเรามาทำเป็น stick อีกทีมันสองขั้นปะ แต่ไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันขั้นเดียวหมดปะ หนึ่ง สอง
How the fuck did they fuck the fuck the fuck fuck ไอ้ส่วนนะ
นั่น
What the fuck are you serious huh Are you serious huh มันเหลือแค่นี้ครับคุณ เอานะ
โอเค
What the
อืม
fuck Are you serious Are you fucking serious What the fuck
เอ้า อะไรอยู่ ฮะ ฮะ แบดนี่นะ
เออ ไอ้ห่ากูไม่ใช่เด็กกิฟเต็ดอะไร
ถ้าคิดดูดีๆนะ ทุกอย่างไอ้ทุกอันอ่ะมันเกิดจากโลกใช่ป่ะแล้วแบรนด์มันเกิดจาก Nether อะ ถ้าคิดแนวกูนะ คือจะบอกว่าแบรนด์ก็เป็นม็อบป่ะ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยก็คือ แบนมันเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ใน Nether นี่คือข้อสรุปที่เราได้ ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวคุณเข้าเซิร์ฟมาใหม่ดิ ผม set spawn ใหม่ละ อันต่อไปนี่คือยิงระยะไกล นะครับผมทำไม่ได้หรอก
แป๊บนึงฮะ
กูว่าละ
ผมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ผมชอบเป็นอย่างเงี้ยคอมผมมันเริ่มเป็นอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เขาดีมาก เขาดีจริงๆ ได้ข่าวกู reset ไปเป็น10กว่ารอบแล้วมันเพิ่งได้คำตอบเนี่ยไอ้สัส น่ารักมาก ผมรอคุณบีมได้แล้วกันกด F8 รอ กลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากคุณบีมไปติดไอ้นั่นมานะครับ ติด <laughs> ก็คือเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เรามาห้องต่อไปกันดีกว่า นะฮะ Strength ความแข็งแกร่ง
นั่น
Holy
แล้ว
fuck
แล้วตอนแรกก็ไม่ได้ดูนะคืออันไหน
What the fuck ไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้ ผมจำได้เว้ยสีออกม่วงๆแดงๆ
โอเคไป
เพราะฉะนั้นเอายังเอาอันที่ใช่
ไม่ใช่
เอาอันที่ใช่คว่ำขึ้นเว้ย
อ่า
เอ๊ะอาจจะ
อันนี้กูจำอันนี้เลือดอันนี้เลือดเว้ยอันนี้สวิตเน็ตเว้ย
อันนี้เลือดอ่ะ เหลือ2อัน
โอเคเอาม่วงดำก่อน
ม่วงดำก่อนนะ
อ่ะ
แต่
เออ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ แล้วเสือกมาเกิดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมึงกูว่าโค้ดไม่มีปัญหาว่ะไอ้สัตว์
อืม เอาเจ๋งจริงๆเขาเจ๋งจริงๆอ่า
เออ ไอ้สัตว์ เอ๊ะ ไปเอาต่อไปครับ
กูเอา redstone มาด้านบนก่อนนะ
<clears throat> ตลกดีนะดูทุกคน ตลกเหี้ยโอ้เดี๋ยว
คนดูไม่ใช่
โอ้ชิต โอ้ดีดีดีเป็นพาครัวที่เดี๋ยวไอ้สัตว์
อืม ดีดีดี
โอ้ย shit what the hell
อุ้ย อืม
มันยิงเป็นช่วงเหรอ ไอ้สัตว์ก็เหี้ยแล้วทำไมกูไม่โดดวะกูไม่วิ่งวะเอ้า
เงอะ อืม
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไอ้สัตว์ ไม่ขึ้น เอ้ามันไม่โดดขึ้นวะคุณหรือว่ามันติดเพดานมันติดเพดานแล้วมันจะไปไงอะ
นี่ไงครับ
คุณไปไงวะ
วิ่งวิ่งแล้วโดดนิดนึงอะ
คุณไปก่อนเลย
โอเค
สัตว์เกือบแหลกไอ้สัตว์
เอา อืม
เยี่ยม
นั่นแหละ
ไปต่อไงโดดเลยอ่ะโอเคปะ
อืมนั่น เอ้ยฉันคิดว่าเขาทำสำเร็จนะอุ้ย
What the fuck โอ้โหพื้น
โอ้ย
เฮ้ยสัตว์
<laughs>
แบบนี้แม่งเอาฮากูใช่ไหม โอ้ยเฮียบิน <laughs> ลืมไปครีเอทีฟ
ตกใจเลยนะมึงชักไม่ได้เลย
โอเค
ฮะมึงได้ยังไง
ได้ละคือคุณต้องวิ่งอ่ะพอมันวูบเมื่อไหร่คุณกดกระโดดเลยอ่ะ คือมันวิ่งแล้วมันจะช้าไหมพอคุณวูบแบบเหมือนอยู่ดี
วูบนี่หมายถึง
speed คุณอยู่ดีเร็วขึ้นคุณกดกระโดดเลยอ่ะ
ของวูบอาการวูบเนี่ยนะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วูบอะ เนี่ยวูบ
เอ๊ะ
วูบ
วูบเลยวูบเรียกวูบ
วูบ <laughs> ไม่ใช่วูบนะวูบ
เออวูบ
อ่ะ เปลี่ยน game mode กันกูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆนะกูโอเคครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนไว้โอ้โหนินจาก็เฮียละ
โอ้โห <laughs>
ก็เฮียละ คือหน้าคุณบังมากอะ <laughs> อ่ะ
หน้าผมแขกมากเลยนะ
อ่ะ
เนี่ยแค่เนี้ยโอ้
ไอ้ห่าก็หน้ามึงบังอะ
หน้ากูแขกนี่
เอ้าทำไมเสาแรกมันยาก ทำไมเสาแรกมันยากวะ
แค่เดินลงไปอะมึง มีอะไรยากไปกว่านี้อีกเหรอ
เออวะ จะโดดทำหำอะไรวะ หน้ามึงบัง
หน้ามึงก็ด้วยไอ้สัตว์
อ่ะมึงทำไปก่อนเออ
นั่น ได้ ไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยช่วยกันด้วยกูไม่ไป
อะไร Stupefy
เอาจะได้กลับไปที่เดิมนี่ไงเห็นไหม
มาละ ไปทางไหนต่ออ่ะ
ก็ได้มึงขึ้นบันได
Are you serious? โอ้ยกด Q ด่าน วิ่งไปแล้วทำไงนะกดชิปใช่ไหม
โอเคจะจำไว้
ทางไหนต่อทางมึงไงนะแล้วโดดไปไงวะโดดธรรมดาเลยเหรอ
วิ่งโดดสิ
หน้ามึงจะบังอ่ะมึงโดดไปก่อนเลย
หน้ากูแต่ปะติ
เฮ้ยเดี๋ยว รีบไปไหน ไอสัตว์ก็เฮียละ What the fuck? How am I supposed to run like that? Okay, I can't. <laughs> คำ
เอาเยี่ยมได้เฉย
อ๋อนี่มึงโดดแต่แรกเลยอ่ะมึงหล่อมากเลยอ่ะ กูต้องโดดก่อนกูแขก
อ้าวแน่นอน
ไปเลยไปเลย
อ่ะไปอะไรนะ ไปเลยไปเลยอ่ะ
ไปเลย ไปเลย
<laughs> เดี๋ยวกูขอเลื่อนรีเจนแป๊บนึงมึงโดดไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เพื่ออะไรมึงโยนเพื่ออะไร
มา แดกชาเขียวนมชาเขียวรอ
โอ้ ย ไอ้โคุย มึงเลอใส่หน้ากูปะเนี่ย
ไม่ได้เหรอเป็นเสียงตอนเอ้า กูทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเมาลั่นไอ้สัตว์
เอา
เมาลั่น หาย เดี๋ยวคุณบีมลีกคุณบังมากเลยอะ
กูอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ไง
โอเคคือที่จริงมันควรเป็นประตูป่ะ
กบเกลื่อนมีการกบเกลื่อน
แต่ช่างแม่งอันนี้อะไรเนี่ย ลงไปตายใช่ไหมนี่พูดง่ายๆเลย
เออนะ
คุณลีก่อนคุณลีก่อนเดี๋ยวผมขอวูบก่อน
อืม
เอา
อ้าวทำไมกูเกิดมาอยู่เนี่ย
เอา <laughs> กูลืมปรับเปลี่ยนเคฮะ teleport มา เจ็บไอ้สัตว์เอาเอา เอาเอาเอา
เอาโอ้
เอา
โห
เอา
เด็ดสัตว์เด็ด
เอา เอา
เอาเลย
แล้วคุณขึ้นไอ้นั่นแล้วจะไปไหนต่อ
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไงเอ้ยเออ
เออนี่คืออะไร อ๋อเออ เออเออ อาอาเอออาเออ โอ้เฮ้ยได้
อ่ะ แอบ
คิดตั้งนานไอ้สัตว์ดื่มนมชาเขียว
จ้ะ พอแล้วไอ้สัตว์
คุณอยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ข้างๆกันไม่ใช่โอ้ยเงียบดักปาก ดักปากบ้า
ดักปลาก็คือเอาอะไรมาดัก
คือมึงวิ่งกระโดดป่ะต้องวิ่งใช่ไหม <laughs> กูแม่งเดินไปเฉยเลย
แล้วกูจะแลบกอกกูจะไปตรงนั้นได้ยังไงน่ะอ๋อลืม
ฮะ ยิง ไป
โอ้ยหาฉลาดแท้นอ
โอเค ไป
เออ
โอ้ เอ้สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้ว ไล่ให้ต่อ
อ๋อ
คุณว่าใช่เหรออ๋อให้เข้านะครับให้เข้า
เออเข้า
นี
แหม่
่